สกิน Krixi ถ้าสมมุติเราเหมากระดานจะใช้ทั้งหมดกี่คูปอง
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
อย่างแรกเลยทุกคนต้องกดเข้ามาดูที่กฎกติกากันก่อนนะคะ ซึ่งระยะกิจกรรมนะคะจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะ การันตีรางวัลพิเศษที่เลือกภายในทุกๆ 8 ช่องนี่เลย แต่ละช่องจะเปิด 1 5 19 29 39 49 59 69 79 89 99 119 139 100ไปจนถึง 399 นี่คือเหมาทั้งหมดถ้าบวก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 กันแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าเยอะมากนั่นก็คือ 5,100 เอ๊ะ ไม่ใช่ 5,488 อันนี้หญิงบวกมาแล้วค่ะ ในส่วนของโอกาสช่องที่จะออกมันก็จะน้อยลงไปด้วยแบบว่าช่องที่1โอกาสก็จะ 0.1 ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติเกือบเหมานะโอกาสมันก็จะค่อยเยอะประมาณนี้ ซึ่งหญิงก็ทำการสุ่มไปแล้วนะคะ แต่ว่าหญิงอ่ะคงไม่ได้เอาหรอกเพราะว่าสกินนี้น่ะมันแพงมากถึงแม้จะไม่เหมานะคะ มันก็การันตีประมาณ 3,800 ปอง แต่ว่ามันจะไม่ได้ปุ่มกดด้วยไง เราต้องเหมาเราถึงจะได้ปุ่มกดด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์ทุกคนก็น่าจะเห็นไปนั่นแหละค่ะเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกินนี้เลยนะคะ น้องแม่มดสุดสวยพึ่งเข้าสดๆมันมาดโคตรสวยเลยอะใครที่มีคูปองเยอะนะคะ ก็เอาเลยสำหรับหญิงหญิงมองว่ามัน ราคามันแรงไปถ้าสมมุติ25อย่างนี้หรือว่าแบบมีสุ่มมาหญิงก็จะลองอยู่แต่นี่คือไม่มีสุ่มนะคะ ต้องแบบเหมาอย่างเดียวนะคะเอฟเฟกต์ก็สวยงามตามที่หญิงได้รีวิวไปนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 5488 ปองนะคะ ถ้าสมมุติใครอยากเหมานะก็สามารถไปเหมาได้นะคะ แต่ว่าหลายคนนะที่หญิงเห็นในกลุ่มไม่เหมานะคะ จบที่ประมาณ 3,800 แต่ไม่ได้ป้ายประกาศประมาณนั้นค่ะ